เอ็งมาอยู่ตั้งนานแล้ว เอ็งยิงยังไม่ถึง 100 ตรงเลย ไอ้มาร์ก ไอ้อองโตนี่มาซีเอล โอ้โห มาตามกันหน่อยครับ ล่าสุดคิงโคไม่ปลื้มนะ แอนดี้โคครับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าอองโตนี่มาซีเอลนั้นไม่ดีพอ จากตัวเลขสถิติที่อยู่ค้าแข้งกับแมนยูมาแล้ว 8 ปี แต่ยังยิงประตูได้ไม่ถึง 100 ลูกเลย โอ้จะบ้าตาย เราต้องบอกว่าดาวยิงชาวฝรั่งเศสอย่างอองโตนี่มาเซียลครับในวัย 27 ปีย้ายจากโมนาโกมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 2015 นะครับ ราคาตอนนั้น 36 ล้านปอนด์ซึ่งช่วงแรกทำผลงานตื่นตาตื่นใจกลายเป็นความหวังของแฟนบอลนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปฟอร์มของพี่หมาก็ตกลงไปอย่างเฉยเลยครับและมักจะเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอีก ล่าสุดแอนดี้โคครับได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับสื่ออย่างเบรดเฟรดนะครับก็พูดถึงพี่หมากอองโตนี่มาเซียลเขาบอกว่าอองโตนี่มาเซียลอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ 8 ปีแล้ว และเขาก็ยิงยังไม่ได้ถึง 100 ประตูด้วยซ้ำมันน่าเหลือเชื่อนะเขาเป็นกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ได้ลงเล่นให้กับทีมดีๆด้วย ผลงานที่ดีที่สุดของเขาในลีกคือยิงได้ 17 ประตู เขามีเวลาแล้วก็โอกาสแบบเหลือเฟือในการแสดงให้แมนยูเห็นว่าเขาเก่งแค่ไหน ซึ่งโชคร้ายที่เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่แอนดี้โคได้พูดถึงอองโตนี่มาเซียลนะครับ บอกว่าเองมาอยู่เนี่ย 8 ปีละ มาเองยังไม่ถึง 100 ตรงเลย มันเกิดอะไรขึ้น อาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อย มาแรกๆ ฟอร์มตื่นตาตื่นใจ อยู่หลังๆไปเนี่ย ฟอร์มเองตกลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด พอเจอบาดเจ็บเล่นงาน อาการเจ็บมาหา หายกริบ อันนี้คือสิ่งที่คิงโคหรือว่าแอนดี้โคได้มาตำหนิอองโตนี่มาเซียลครับว่าอยู่แมนยูมานานแล้วนะโอ้โหผลงานไม่ได้คมฝักอะไรขนาดนั้นนะครับผีเข้าผีออกทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของพี่มาร์คก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม